แม่ นิด้าโพลนี่เขาแม่นจริงๆนะคะทุกคน แอนว่ามันเป๊ะอยู่นะ กับนิสัยคนไทยเนี่ยนะคะ ก็คือ ใจนึงก็อยากได้อะ อีกใจนึงก็กลัวนะ อีกใจนึงก็กังวลนะ พอเห็นคนที่เขาดูมีภูมิมีความรู้ออกมาเตือนกันเยอะๆแม่ ไอเราก็เริ่มคิดว่า สงสัยมันจะเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้สองจิตสองใจอยู่ตอนนี้นะคะ โดยศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลนะคะ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าเนี่ย ได้ออกมาเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนนะคะ เรื่องการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคเลยนะคะ แล้วก็ทุกระดับการศึกษาอาชีพรายได้ต่างๆ นานาก็กระจายกันไปทั่วประเทศเลย ทั้งหมดเนี่ย 1,310 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ ซึ่ง จากการสำรวจค่ะ เมื่อถามถึงความกังวลแน่ถามถึงความกังวลก่อนเลยจ้า ของประชาชนต่อนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยนะคะว่า อาจจะทำให้ได้ไม่คุ้มเสียกับประเทศนะ นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าคำถามชี้นำ <laughs> ออกตัวเลยว่าแบบมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะ มีวงเล็บด้วยนะ เช่น เกิดภาวะเงินเฟ้อข้าวของแพงขึ้น ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนี่เป็นการใส่ความคิดเห็นลงมาในคำถามแล้วนะคะว่าจะเกิดภาวะเงินเฟ้อซึ่งรัฐบาลเขาบอกว่า มันจะไม่เกิด นะข้าวของแพงขึ้นเขาบอกว่าเขาจะควบคุมราคาไม่กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเขาบอกว่านโยบายนี้มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ละจ้า แต่ในคำถามเนี่ย ระบุมาเลยว่าเฮ้ยมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะมันจะภาวะเงินเฟ้อข้าวของแพงไม่กระตุ้น ตามคำเตือนนะเขาก็มีระบุไว้อยู่ว่าข้อความตรงนี้เนี่ยมาจากคำเตือนของ 99 นักวิชาการและคณาจารย์เศรษฐศาสตร์ซึ่ง พบว่าร้อยละ 30.92 ระบุว่าค่อนข้างกังวล ค่อนข้างกังวลนี่ก็แอนเดานะก็คงเหมือนแบบเขาว่ามาแบบนี้นี่มันก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างน่ากังวลนะ รองลงมา ไม่กังวลเลยเลิศ <laughs> 28.47 ร้อยละ 25.27 นะคะ กังวลมาก ซึ่งก็ใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกันนะ ระหว่างไม่กังวลเลยกับกังวลมากเนี่ย28 กับ 25 แต่ก็ห่างกันประมาณ 3% กว่าๆนะคะ ร้อยละ 15.19 ระบุว่าไม่ค่อยกังวล แล้วก็ร้อยละ 0.15 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจนะ ซึ่งถ้าเรามาดูเนี่ยนะคะค่อนข้างกังวล กับ เราเอามารวมกับกังวลมากได้ไหมค่อนข้างกังวลมันก็ไม่ค่อยกังวลไหมแบบมันนิดนึงอ่ะ อันนี้แอนอคติไหมถ้าแอนจะเอาไปรวมกับไม่กังวลเลยมันก็อาจจะอคติเกินไปอ่ะนะเอาก็จำแนกตามนี้แล้วกันก็เอาเป็นว่า ส่วนใหญ่นะคะของคำถามนี้บอกว่าค่อนข้างกังวลซึ่งคำว่าค่อนข้างกังวลมันก็ยังแบบ มันอาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่นะ ทีนี้ความคิดเห็นของประชาชนต่อการดำเนินนโยบายการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 47.10 บอกว่า ดำเนินนโยบายต่อแต่ควรมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน รองลงมาร้อยละ 32.52 ระบุว่าดำเนินนโยบายต่อตามที่หาเสียงไว้เลยจ้า นะ ร้อยละ 18.85 ระบุว่าควรหยุดนะ แล้วก็ 1.53 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจนะคะซึ่งถ้ามาเปรียบเทียบกันระหว่าง2คำถามก็จะไปในแนวโน้มว่า ก็อยากให้ดำเนินการต่อเพียงแต่ก็มีความเป็นห่วงเป็นกังวลกับสิ่งคำทักท้วงต่างๆนานาที่เขาได้มีการทักท้วงมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยปรับนะก็ไม่ได้แบบหลับหูหลับตาเชื่อรัฐบาลอย่างเต็มที่นะก็เอียงเงี่ยหูฟังคำเตือนเหมือนกันแล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยนำไปแก้ไขประมาณนี้นะคะ ทีนี้การรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของประชาชนเนี่ย ร้อยละ17ขออภัย 79.85 เกือบร้อยละ 80 เลยนะบอกว่ารับจ้ะ <laughs> รับและนำไปใช้จ่ายเลยจ้ะ ก็เขาให้เอามาใช้แล้วจะไปเก็บเพื่อนะรับและใช้เลยจ้ะ เยอะนะคะเกือบ 80 อ่ะเกือบร้อยละ 80 รองลงมาร้อยละ 13.51 บอกไม่รับ พวกนี้ก็พวกแบบพวกกังวลมากพวกแบบนโยบายนี้เลิกไปเลยแล้วก็แบบเขาให้มาก็ไม่เอาเนี่ยพวกนี้ประมาณ10 กว่าๆเนี่ยนะคะ ร้อยละ 5.42 ระบุรับแต่ไม่นำไปใช้ไอ้พวกนี้ยังไงก่อนเอาแต่ไม่ใช้แล้วเอามาเพื่อ แล้วก็ร้อยละ 1.22 ไม่ทราบไม่สนใจไม่ตอบอ่ะท้ายสุดค่ะ ถามความเห็นของประชาชนต่อคะแนนนิยมของเพื่อไทย ถ้าหากรัฐบาลยกเลิกนโยบายนี้เพราะกระแสแบบให้เลิกให้เลิกก็มีเนาะถ้าอย่างนั้นเพื่อไทยเกิดบ้าจี้ยกเลิกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ร้อยละ 60 บอกว่า ส่งผลกระทบนะทำให้คะแนนนิยมเพื่อไทยลดลงร้อยละ 60 เลยนะคะ ไอ้ประเภทที่แบบว่าเลิกไปเลยเลิกไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเกิดเขาบ้าจี้ทำตามเนี่ยโอ้โหคะแนนเขาลดวูบไปเลยนะ60 บอกส่งผลกระทบส่วนร้อยละ 29.92 ก็เกือบร้อยละ 30 นะคะบอกว่าไม่ส่งผลกระทบ ซึ่งแอนเดาว่ากลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มที่แบบรักชอบอยู่แล้ว คุณจะยังไงยังไงก็ไม่เป็นไรเข้าใจน่าจะหมวดนี้ ร้อยละ 6.49 บอกว่าส่งผลให้คะแนนนิยมเพื่อไทยเพิ่มขึ้น พวกนี้นี่คงจะเป็นพวกไหนอะพวกที่แบบว่า อยากให้ยกเลิกอะ แล้วเธอก็ทำตามฉันอย่างเงี้ยหรอไม่สิ พวกนี้น่าจะเป็นพวกที่ไม่ชอบอันนี้แอนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า ยกเลิกแล้วคะแนนนิยมเพื่อไทยเพิ่มขึ้น หรือว่าเป็นพวกที่ เชียร์เพื่อไทย แต่ไม่ชอบนโยบายนี้อาจจะเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นพอเขายกเลิกนโยบายนี้ก็เลยแบบโอ้ มีคะแนนเพิ่มขึ้นให้เลยอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ร้อยละ 3.59 ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจนะคะ นี่แหละประมาณนี้นี่แหละนะคะทุกคน สำหรับเรื่องของ นโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต แอนว่าตรงอยู่นะกังวล แต่เงินก็อยากได้อยู่แต่พูดแบบนี้มันดูไม่ดีอ่ะเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเอาเป็นว่า คือก็สนใจในนโยบายนี้ แต่ก็มีความเป็นกังวลถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่เหล่านักวิชาการเขาว่าก็อยากให้เพื่อไทยหรือรัฐบาลเนี่ยปรับ แบบนี้น่าจะดีกว่านะคะ